สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ อินดี้ ชาแนล นะครับและวันนี้ก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้จะมา สอนถอนเงินนะครับ เว็บ ทำแบบสอบถามนะครับ ipanel นะครับออนไลน์นะฮะ ก่อนอื่นก็เข้ามาเลยครับเข้าเว็บมาเลยนะฮะ จะเห็นว่าคะแนนสะสมเนี่ยผมก็มีสมควรแล้วนะครับหลังจากที่ทำแบบสอบถามไปประมาณ 8-9 แบบสอบถามนะครับ ก็วิธีถอนเงินเนี่ย ก็ให้เราขึ้นไปที่แลกเปลี่ยนเป็น สดนะครับตรงนี้นะครับ ข้างบนนะฮะเข้าไปเลยครับ มีอยู่ 1,300 เนี่ยจะแลกได้100 บาทของฉบับนะครับ ก็การแลกเปลี่ยนได้เลยนะฮะ ก็ทำไปประมาณ 8-9 แบบสอบถามเองนะครับก็เฉลี่ยนี่ แบบสอบถามละ 25 บาทเลยนะครับ เฉลี่ยนะฮะ แต่ว่า แต้มแบบสอบถามละคะแนนราคาเนี่ยจะให้มากน้อยเพียงใดนะอย่างมากสุดเนี่ยมีแบบสอบถามหนึ่งเนี่ย อาจจะได้500คะแนนก็คือได้100 บาทเลยนะครับ ก็เลื่อนมาดูวิธีใส่ก่อนนะครับ ชำระเงินออนไลน์ให้ติ๊กตรงนี้นะครับมันจะมีบัญชี PayPal ขึ้นมา เลื่อนนะครับ ใส่อีเมล PayPal เข้าไปครับ อันนี้เป็นอีเมลที่เราสมัครกับ PayPal ไว้นะครับผม ก็มีคลิปสอนสมัครครับหรือว่าใครมีแล้วก็ใช้อันนั้นได้เลยครับ ส่วนช่องคำว่าชื่อ PayPal เนี่ยก็คือ ชื่อนามสกุลนะครับของเรานะครับ ให้มันตรงกับใน PayPal นะครับ ชื่อนามสกุลที่เราใส่ไว้นะครับก็ใส่ให้ตรงครับ ส่วนช่องที่3นะครับก็ให้ใส่เบอร์มือถือของเรานะครับ แล้วก็กดคำว่ารับรหัสผ่าน Dynamic ก็คือรหัส OTP นั่นเองครับ กดไปเลยครับ ก็รอรับรหัส OTP นะครับ เขาจะขึ้นว่ารหัสถูกส่งไปแล้วอย่างนี้ครับ รหัสผ่านก็จะเข้าแบบนี้นะครับแล้วก็ มากรอกช่องด้านล่างนี้นะครับ แล้วแต่นะครับว่าเขาจะส่ง รหัสอะไรมานะครับก็ใส่ตามให้ตรงกับเขานะครับ ก็เสร็จสิ้นครับก็กดว่า ขอการแลกเปลี่ยนตรงข้างล่างนี้ครับ แล้วก็รอครับ เสร็จแล้วครับก็จะขึ้นแบบนี้นั่นเองนะฮะ แค่นี้ก็ได้แล้วนะครับ ก็จากนั้นเนี่ย มาดูที่รายการแลกเปลี่ยนนะครับนี่ครับ ก็จะขึ้นแล้วว่า รอดำเนินการนะครับ นี่ครับ เราสามารถกดยกเลิกได้นะครับแต่ ไม่ยกเลิกจะยกเลิกทำไมนะฮะ ก็รอครับก็ประมาณ ถึง7 วันทำการครับก็มาดูใน PayPal ครับตอนนี้ PayPal ผมก็ ยังไม่มีทาง ipanel ส่งมานะครับเพราะว่าเพิ่งแลกนะฮะก็รอทำการก่อนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะแลกไว้200เลยแล้วกันนะฮะ ไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมก็จะขอตัด คลิปไว้เท่านี้ก่อนนะครับแล้วก็จะมาตัดต่ออีกครั้งตอนได้รับเงินจาก ipanel แล้วนะครับผม ก็ผ่านไป2วันทำการนะครับ2วันทำการนะครับก็ ทาง ipanel ออนไลน์ก็ ส่งเงินมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเป็นค่าทำแบบสอบถามของเรานั่นเองนะครับ นี่ครับก็จำนวน ที่ผมถอนไว้ก็คือ200บาทนะครับ100บาทของรายการนะครับก็จะโดนหักภาษีไปสักนิดหน่อยนะครับตามธรรมเนียม PayPal เขาอยู่แล้วนะครับผมก็จะส่งเป็นเงินบาทมาให้นะครับอันนี้ไม่เกี่ยวเนาะอันนี้เป็นของอันอื่นนะครับก็อันนี้ก็จะส่งมาเรียบร้อยนะครับ200บาทนะฮะ จะหักเล็กน้อยนะครับ มาดู เรามาเช็คอีเมลกันบ้างครับอีเมลก็จะส่งมาให้แบบนี้นะครับ ก็จะส่งมานะครับว่าส่งเงินมาให้แล้ว200บาทนะครับให้เข้าไปเช็คด้วยนะฮะ มาดูที่เว็บกันบ้างนะครับเว็บขอเข้าอย่างนี้นะฮะ เห็นว่าเว็บ ก็จะขึ้นว่าแบบสอบถามเนี่ยสามารถเข้าไปทำได้อีก8อันนะครับเข้าไปทำได้อีก8อันนะครับ เรามาเช็คกันที่รายการแลกเปลี่ยนกันก่อนนะครับก็ตรงนั้นก็จะขึ้นว่าชำระเงินแล้ว200บาทนะฮะ ก็200บาทแรกครับใช้เวลาไม่นานเลยนะครับสำหรับการตอบแบบสอบถามผมทำไปประมาณ9อันนะครับ9แบบสอบถามนะครับ สำหรับแบบสอบถามเนี่ย มาคลิกตรงนี้นะครับคำว่าแบบสอบถามหรือว่าจะคลิกตรงนี้ก็ได้นะครับเข้าทำแบบสอบถามนะฮะแล้วแต่เลยฮะ คลิกมาก็จะเจอแบบนี้นะครับ ก็อันนี้ถ้าเราตอบตามความต้องการของเขาเนี่ยตรงตามเงื่อนไขของเขาเนี่ยตอบดีง่ายๆครับอย่าไปกดมั่วนะบางคนแบบใจร้อนนะกดมั่วก็อาจจะได้1ได้2ได้เท่าไหร่ไปนะครับแต่ถ้าใครตอบใจเย็นๆเนี่ยตอบ ให้มันเป็นความจริงเนี่ยตรงตามความต้องการของเขาเนี่ยผมเชื่อว่าจะได้แน่นอนนะครับ ก็500แต้มเนี่ย500คะแนนเนี่ยได้100บาทนะครับอันนี้ก็เท่าไหร่อ่ะ2 4 6 ประมาณหมดนี่ก็ทำเสร็จก็ได้อย่างน้อยต้องได้200บาทอยู่แล้วนะครับ ใครก็ลองไปทำดูนะครับเดี๋ยว สำหรับเพื่อนๆคนที่มาดูครั้งแรกอยากจะสมัคร ก็เดี๋ยวผมลิงก์สมัครไว้ใต้คลิปนะครับก็กดลิงก์สมัครนะครับแล้วก็ไปกรอกข้อมูลได้เลยนะ เดี๋ยวสอนสมัครท้ายคลิปนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวจะมีวิดีโอสอนสมัครนะครับ ก็ยังไงก็ ชอบก็ลองไปเล่นกันดูได้ครับ แล้วก็ขอบคุณล่วงหน้านะครับสำหรับคนละ1 Subscribe นะครับผมยังไงวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวไปดูวิธีสมัครนะครับ นี่ฮะขอรับมาแล้วครับ ง่ายๆเลยครับ เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับสำหรับวิธีสมัครนะฮะ เพื่อนๆจะเห็นลิงก์แบบนี้ครับ ก็กดเข้าไปเลยครับผม เต็มเลยครับ สมัครเรานะครับ ชื่อเรานะฮะ ภาษาอังกฤษก็ได้ครับ อันนี้ผม ทำให้ดูเฉยๆนะครับ ตรงนี้สำคัญนะครับ เป็นอีเมลนะครับ ผมสำคัญมากเลยนะ น่าจะสำคัญที่สุดแล้วล่ะครับ ตรงนี้ ก็เป็น Gmail ของเรานะครับ Gmail จริงนะครับ ถ้าไม่มี Gmail เนี่ยเป็น Hotmail ก็ได้ครับแต่ถ้าเป็น Gmail เนี่ย ผมว่ามันจะจัดระบบดีกว่านะครับ Gmail น่าจะใช้ได้ดีกว่านะครับถ้าใครมี Gmail ก็ใส่ Gmail ครับ ไม่มีก็ Hotmail ได้ครับ แต่ขอให้เป็นของเราจริงๆนะครับ นี่ดูด้วยครับว่ามีช่องว่างหรือเปล่าครับ เพราะว่าเราต้องเข้าไปยืนยันใน Gmail ด้วยครับ ตรงนี้ก็รหัสครับ ตรงนี้ ก็ใส่ให้ตรงตามนี้นะครับเช่นตัวนี้เรามองไม่รู้เรื่องมันคือเลข7หรือว่าอะไรกันแน่ก็กดเปลี่ยนได้ครับคำว่าแทนที่อย่างเงี้ย ก็เปลี่ยนแล้วครับ พิมพ์ใหญ่มาแล้วก็พิมพ์ใหญ่กลับนะครับ แค่นี้เองกดติ๊กข้างล่างครับ อย่าลืมครับ Gmail ต้องเป็นของเรานะครับ หรือว่า Hotmail ต้องเป็นของเราเท่านั้นนะครับ กดตกลงครับ แค่นี้ก็ขั้นตอนแรกนะครับในการสมัคร ขั้นตอนที่2เนี่ยก็คือ บอกว่าให้เข้าไปที่อีเมลหรือว่า Gmail เมื่อกี้ที่เราสมัครไปนะครับ เราก็ไปที่ Gmail เลยนะครับ สำหรับคนที่ยังสมัครยังไม่มี Gmail แต่อยากใช้ Gmail เนี่ยลองดูนะครับ ผมมีวิธีการสมัคร Gmail ให้นะครับ ในลองเข้าไปดูในChannel นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็น Gmail ที่ผมได้สมัครนะครับ กด refresh สักทีลอง refresh ดูนะครับ ก็เขาบอกว่าจะส่งให้มาประมาณภายใน2นาทีนะครับ ก็บางคนเข้ามาอาจจะยังไม่เจอเลยนะครับ ก็รอสักแป๊บนึงนะครับเขาบอก2นาทีก็รอสัก3 ถึง 5นาทีก็ได้ครับ ก็จะเจอแบบนี้นะครับนี่ จะเป็นwelcome to ipanel online นะครับ ก็เป็น อีเมลยืนยันนะครับ ก็เขาจะส่งมาแบบนี้นะครับ ก็จะส่งมาบอกว่าให้เรา คลิกนะครับ เพื่อยืนยันอีเมลนะครับ ก็คือให้คลิกให้รู้ว่าเราเป็นคนจริงๆในการทำนะครับ เราก็กดลิงก์สีฟ้าได้เลยครับลิงก์แบบนี้นะครับ เหมือนลิงก์สมัครใต้คลิปเลยครับคล้ายๆกันนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ บอกจะอ่านสักหน่อยก็ได้ครับ บอกว่า ก็คือให้คลิกนะครับ เพื่อไปเริ่มทำแบบสอบถามได้เลยนะครับ ก็ในการคลิกลิงก์นี้เนี่ย จะได้คะแนนครับ130หรือว่าเป็นเงิน26 บาทนะครับ ก่อนเลยนะครับ แล้วก็คลิกเลยครับอย่างนี้นะครับเก่าก็ปล่อยครับ มาทำอันนี้เลย เก่าเนี่ยปิดไปได้เลยครับ ใน Gmail ด้วยปิดได้เลยครับมาทำอันนี้นะครับ ก็กดต่อไปครับ ข้อมูลติดต่อครับใส่ไปเลยครับ ปี ใส่ไปเลยครับ ตรงนี้โสดก็ได้ครับ เอาเป็นของเราจริงๆนะฮะ ประเทศไทยสิครับ ที่อยู่ปัจจุบันเนี่ยให้ใส่ที่อยู่เราไปเลยนะครับว่า ได้ gift voucher เนี่ยจะได้ส่งไปนะครับ ผมก็จะใส่ ไม่ต้องทำตามผมนะครับผมทำให้ดูเฉยๆนะฮะก็เปลี่ยนครับ ถ้าไม่ใส่ที่อยู่จริงเนี่ยเป็นไรไหมไม่แน่ใจเหมือนกันแต่เวลาส่ง gift voucher มันอาจจะไม่ได้ครับเพราะว่าก็คงไม่ได้แล้วเราไป ไม่บอกที่อยู่เขานะแต่ถ้าใครไม่นั่นก็ลองก็ได้ครับ อย่างนี้นั่นเองนะครับ การศึกษาเนี่ยก็ เลือกสักปริญญาตรีแล้วกันนะ อุตสาหกรรมเราก็กิจการนะเราก็เลือกเอาเลยของเราครับเราจะเอาอะไรเนาะ คือไม่ใช่เลือกก็คือของเราจริงๆนะครับ เราก็ ถ้าไม่มีก็เลือกอะไรที่ชอบก็ได้ครับ นักเรียนนักศึกษาไปแล้วกัน นักเรียนนักศึกษา ก็เลือกไปเลยครับจะเอาอะไรเนาะ ก็ตรงนี้ก็ลองเนี่ยคลิกสักอันหนึ่งครับ เงินเดือนสัก 15,000 ถึง 20,000 ครับ รายได้ต่อครัวเรือนก็นี่ ประเภท ก็ เลือกแล้วก็ลองตัดสินใจดูครับว่าชอบอันไหนนะฮะ มันก็ไม่เชิงชอบแล้วว่าเราอยู่ในอันไหน แค่นี้ครับก็กดยืนยันครับติ๊กให้ครบทุกช่องนะครับถ้าไม่ครบเนี่ย ก็คือจะไม่ผ่านนะครับก็คือตรงเส้นเส้นหนึ่งเนี่ยมันจะคั่นระหว่างข้อนะครับก็ทำให้ทุกข้อนะครับกดยืนยันครับ สมัครง่ายครับไม่ยาก ช่วงนี้ก็รอก่อนนะครับ อ้าวเน็ตหลุดซะงั้น ครับเอาใหม่นะผมมาใส่ใหม่ ตรงนี้ก็อาจจะสำคัญนะเพราะว่า เขาอาจจะให้แบบสอบถามที่เกี่ยวกับอาชีพของเรามานะครับ ก็เลือกใส่ให้ดีนะครับ ทีนี้มันไม่รู้เรื่องก็ เปลี่ยนครับ นี่ครับ แค่นี้เองครับแล้ว ง่ายนิดเดียวครับ เขาบอกว่า สมัครเนี่ยได้ตังค์มาแล้วนะครับ อย่างน้อยเนี่ย20 กว่าบาทแล้วนะ ก็คือได้โบนัสเลยนะครับ128คะแนนนะฮะ